รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นนทบุรี จัดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยา มหาเจษฎาบดินทร์ปี 67 อย่างยิ่งใหญ่ โชว์เสน่ห์อัตลักษณ์ถิ่น ยลวิถีเอกลักษณ์ไทย ดันซอฟต์พาวเวอร์ก้าวไกลสู่เมืองเศรษฐกิจดี เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยา มหาเจษฎาบดินทร์ ประจำปี 2567 ย้อนรอยวิถีนนท์ ยนต์สายชลสองฝั่งเจ้าพระยา น้อมรำลึกมหาเจษฎาบดินทร์ โดยมีนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี นายอุดรระโหฐาน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี นายชันยุทธเสวตสุวรรณ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครร่วมแถลงข่าว ณ อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษก ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี งานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ที่ทรงมีคุณาปการอย่างอเนกอนันต์ต่อจังหวัดนนทบุรีและประเทศไทย รวมทั้งเพื่อส่งเสริมและผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ภายในจังหวัดนนทบุรี ตามนโยบายของรัฐบาล เช่น แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม อาหารพื้นถิ่น และสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ อีกทั้งเพื่อขับเคลื่อนนโยบาย นนทบุรี 6 ดีสู่เมืองน่าอยู่ ของผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ในการนำจังหวัดสู่เศรษฐกิจดี โดยในปี 2567 นี้ จัดงานระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายน 2567 ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 23 น.ณ อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษก ตำบลบางศรีเมือง และบริเวณท่าน้ำนนท์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ภายใต้แนวคิด ย้อนรอยวิถีนนท์ ยนต์สายชลสองฝั่งเจ้าพระยา น้อมรำลึกมหาเจษฎาบดินทร์ โดยจังหวัดนนทบุรี บูรณาการร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนนทบุรี หน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เครือข่ายภาคเอกชนและภาคประชาชน จัดกิจกรรมแบ่งออกเป็นสถานีต่างๆ 14 สถานีได้แก่ บริเวณอุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกประกอบด้วย สถานีพหุวัฒนธรรม โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมการสาธิตหมู่บ้านจำลอง วิถีชีวิตของชาวจังหวัดนนทบุรีในอดีตได้แก่ หมู่บ้านคนไทยพื้นถิ่น จีน มุสลิม และรามัญ การออกร้านจำหน่ายอาหารและผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย และสินค้าเด่นจากสภาวัฒนธรรม สถานีกาชาดและชมรมแม่บ้านมหาดไทย โดยชมรมแม่บ้านมหาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมรำวงย้อนยุค การเดินแบบผ้าไทย โดยนางแบบกิติมศักดิ์ การจำหน่ายสลากกาชาดลุ้นรางวัลใหญ่มากมาย สถานีเกษตรแฟร์ โดยหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดแสดงนิทรรศการด้านการเกษตร การออกร้านจำหน่ายสินค้าเกษตรทั้งสดและแปรรูป การแข่งขันและการประกวดต่างๆ อาทิ การแข่งขันกินกุ้ง การประกวดธิดาเกษตรนนท์ จุดถ่ายภาพและจำลองโมเดลสัตว์ ต้นไม้ และผลไม้เลื่องชื่อของจังหวัด เป็นต้น สถานี Street Art at นนทบุรี โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนนทบุรี จัดแสดงแสงสีและเสียง ทุ่งแพไฟ ดอกไม้ อุโมงค์ไฟ จุดแสดงภาพสตรีทอาร์ต และกิจกรรมร่องเรือชมทัศนียภาพและวิถีชีวิตริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา โดยจุดลงเรือเริ่มที่ท่าน้ำนนท์ ล่องผ่านประตูน้ำคลองอ้อม วัดราชประคองธรรม สิ้นสุดที่ท่าน้ำวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร เริ่มเที่ยวแรกเวลา 16:30 น.เป็นต้นไป จำนวนวันละ 4 รอบ สถานีธนาคารชุมชน โดยสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมธนาคารย้อนยุค การให้คำปรึกษา การแก้ไขปัญหาหนี้สิน และปรึกษาด้านการประกันภัย และบริการนวดแผนไทย สถานีกินลมชมสะพาน at OTOP Station โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรี จัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปของดีของเด่นของนนทบุรีกว่า 50 ร้านค้า ณ สถานีอำเภอชวนชิม โดยที่ว่าการอำเภอเมืองนนทบุรี จัดกิจกรรมออกร้านจำหน่ายอาหารเด่น อาหารอร่อยจาก 6 อำเภอในจังหวัดนนทบุรี และจุดบริการถ่ายภาพในรูปแบบตู้ถ่ายอัตโนมัติ สถานีธงฟ้า Blue Flag at พาณิชย์นนท์ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าราคาประหยัด สินค้าราคาพิเศษ เช่น ไข่ไก่ น้ำมันพืชปาล์ม น้ำตาลทราย และข้าวหอมมะลิ เป็นต้น สถานีพลังงาน โดยสำนักงานพลังงานจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดแสดงนิทรรศการการอนุรักษ์พลังงานอย่างยั่งยืน กิจกรรมตลาดนัดพลังงาน เพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน จากการแปรรูปโดยเทคโนโลยีพลังงาน และส่งเสริมกิจกรรมสินค้าอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน สถานีหับเผย บายเรือนท่านนท์ โดยเรือนจำจังหวัดนนทบุรี จัดแสดงนิทรรศการและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์สถานีตลาดย้อนยุค ไทยรามัน โดยเทศบาลนครปากเกร็ด จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายรามัน โดยตกแต่งสถานที่รูปแบบบ้านมอญ การประดับสถานีด้วยอัตลักษณ์ของชาวรามัน การจำลองวิถีชีวิตผู้คนในสมัยรัชกาลที่ 3 การจำหน่ายอาหารคาวหวานโดยการใช้เงินพดด้วงแทนเงินสด และการแต่งกายย้อนยุค สถานีเยือนตลาดพรหมลิขิต สวมจริตชาวบางศรีเมือง โดยเทศบาลเมืองบางศรีเมือง จัดกิจกรรมจำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม และสินค้าชุมชนในเขตเทศบาล จุดถ่ายภาพเช็คอินที่สวยงามตระการตา การประดับตกแต่งด้วยไฟสวยงาม สถานีท้องถิ่นชาวบางกรวย โดยเทศบาลเมืองบางกรวย จัดกิจกรรมออกร้านวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านบางกรวย จำหน่ายอาหารไทย อาหารโบราณ ผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ของชาวสวนบางกรวย การจำหน่ายสินค้าแฮนด์เมด โดยกลุ่มส่งเสริมอาชีพผู้พิการและจุดเช็คอินจุดถ่ายภาพ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเทศบาลเมืองบางกรวย สถานีท่าน้ำเมืองนนท์ โดยเทศบาลนครนนทบุรี จัดกิจกรรมบริเวณฝั่งท่าน้ำนนทบุรี โดยจำลองการจัดงานวัด การจำหน่ายอาหารคาวหวาน สินค้าเครื่องแต่งกาย สินค้าอุปโภคบริโภค จุดถ่ายรูป เช็คอิน ตลอดจนการแสดง การประกวด การสาธิตที่น่าสนใจ เช่น หนังกลางแปลง การชกมวยไทย เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงพระราชประวัติรัชกาลที่ 3 การแสดงทางศิลปวัฒนธรรม และการแสดงพื้นบ้าน เช่น โขน ลำตัด การแสดงดนตรีจากนักเรียนในจังหวัดนนทบุรี รวมทั้งการแสดงจากศิลปิน นักร้องที่มีชื่อเสียง เช่น ขุนอินทรนาถเอก และวงบางสะพาน เอะจิรากร และทัศน์ณตะกั่วทุ่ง ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ณ บริเวณเวทีกลาง อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษก นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติบริเวณพลับพลาโฉมจตุรมุข พร้อมชมการประดับไฟสวยงามภายในสวนและริมแม่น้ำเจ้าพระยา และแสงไฟอันงดงามของสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ตลอด 7 วัน 7 คืน ทั้งนี้ไฮไลท์ภายในงานยังมีกิจกรรมขบวนแห่ชาติพันธุ์ทางบก และขบวนแห่ทางน้ำ ในวันที่ 27 มีนาคม 2567 กิจกรรมการรำเทิดพระเกียรติโดยนางรำกว่า 400 คน ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 3 และพิธีเปิดงานในวันที่ 31 มีนาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกา ณ บริเวณเวทีกลาง ขอเชิญชวนประชาชนร่วมชม ชิมช็อป แต่งกายชุดไทย ในงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยา มหาเจษฎาบดินทร์ ประจำปี 2567 ณ อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษก ตำบลบางศรีเมือง และบริเวณท่าน้ำนนท์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี โดยมีบริการเรือข้ามฟากให้บริการฟรี จากท่าน้ำนนท์มายังท่าน้ำอุทยานกาญจนาภิเษก ตลอดระยะเวลาการจัดงาน รายละเอียดเพิ่มเติม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนนทบุรี www.nonthaburi.mculture.go.th
จังหวัดนนท์ของเรานะครับจะจัดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายน 7 คืนนะครับ โดยงานเราเนี่ยจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ มีการแต่งกายย้อนยุค มีสถานีต่างๆ 14 สถานีนะฮะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมบนเวทีต่างๆ ซึ่งมีอยู่หลายเวที รวมถึงมีการแสดงต่างๆ มากมาย และที่สำคัญก็คือว่าเราได้ ร่วมกันนะครับ จัดให้ดึงสิ่งดีๆของเมืองนนท์เข้ามารวมอยู่ในงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์นะครับ ซึ่งเราจะจัดปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ปีนี้เราจะจัดสองฝั่งเลยนะครับ ก็คือฝั่ง เทศบาลนครนนท์บริเวณท่าน้ำนนท์นะครับ แล้วก็เราก็สามารถนั่งเรือข้ามฟากมาที่ ฝั่งอุทยานกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับวัดเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะอยู่บริเวณนี้นะครับ วันนั้นเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ มาเที่ยวกันยามปิดเทอมจูงลูกจูงหลานเรามาเที่ยวนะครับ ใส่ชุดไทยนะฮะมาถ่ายรูปจุดเช็คอินต่างๆ ซึ่งมีมาทั้งสองฝั่ง รวมถึงมีกิจกรรมการแสดงนะครับ แล้วก็มาชิมนะฮะอาหารอร่อยๆของเมืองนนท์นะครับ มาดูของดีเมืองนนท์ที่จะรวมอยู่ที่จุดนี้ แล้วก็จะดึงสิ่งดีๆ มาอยู่ตามสถานีต่างๆ ของเมืองนนท์นะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับ อย่าลืมวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายนนี้นะครับ
ครับงานสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ในปีนี้นะครับที่เราจะจัดตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม และจนไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมนะครับที่เราจัดทั้งสองฝั่งเจ้าพระยาไม่ว่าจะเป็นฝั่งท่าน้ำนนท์แล้วก็ในส่วนของอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ ตลอด 7 วันเต็มนะครับจะมีกิจกรรมมากมายนะครับมีสถานีต่างๆให้ทุกท่านได้มาเที่ยวชมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินนะครับสภาพพื้นที่ที่สวยงามมีการประดับไฟนะครับรวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของส่วนราชการ กิจกรรมของทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและที่สำคัญครับเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะหางบประมาณไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับที่เดือดร้อนนะครับในภัยพิบัติต่างๆของไม่ว่าจะเป็นทางเหล่ากาชาดของแม่บ้านมหาดไทยนะครับรวมไปถึงเราจะแสดงให้เห็นถึงสินค้า และบริการที่นนท์เรามีของดีนะครับไม่ว่าสินค้าเกษตรสินค้าที่มาจากเรือนจำสินค้าที่เป็นสินค้าโอท็อปต่างๆนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่อยากยกตัวอย่างให้ในครั้งนี้และที่สำคัญก็คือเรารณรงค์ในเรื่องของการสวมใส่ผ้าไทยนะครับก็คือจะทำให้พี่น้องที่ดำเนินการในเรื่องของการตัดชุดผ้าไทยอะไรต่างๆมีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นและที่สำคัญของงานนี้ครับเราอยากให้ทุกท่านมาเที่ยวชมก็คือจะสร้างเม็ดเงินให้กับจังหวัดนนทบุรีของเรามีความเข้มแข็งในเรื่องของเศรษฐกิจต่อไปด้วยครับ
ค่ะสำหรับงานวัฒนธรรมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์นะคะ ที่จังหวัดนนทบุรีในปีนี้เราจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ที่สุดก็ว่าได้จากที่เคยจัดมาในระหว่างวันที่ 27 มีนานะคะถึง 2 เมษายนนะคะ ก็เชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนนะคะ ทั้งชาวจังหวัดนนทบุรีนะคะ แล้วก็ จังหวัดใกล้เคียงนะคะ แล้วก็ประชาชนทั่วประเทศนะคะ มาร่วมงานนะคะสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เพราะว่าภายในงานเนี่ยเรามีกิจกรรมมากมาย โซนเราอาจจะแบ่งได้เป็น 4 โซนด้วยกัน ทั้งโซนทั้งเรื่องของการชิมนะคะ เรามี ออกร้านออกเป็นสถานีสำหรับ อำเภอทุกอำเภอนะคะ เอาของดีของเด็ดของอำเภอนะคะ ของดีของเด็ดของอำเภอทุกอำเภอเนี่ยมารวมอยู่ในงานนี้นะคะ โซนต่อไปก็คือโซนของ การแชะนะคะ ทุกท่านที่เป็นสายแชะนะคะ ชอบถ่ายรูปถ่ายภาพวันงานนี้ท่านจะได้ถ่ายในทุกๆมุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะพานเจดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแต่ละสถานีเองนะคะ ส่วนโซนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เราเรียกว่าโซนช็อปนะคะ ก็จะมีของดีของเด่นนะคะของโอท็อปซึ่งทุกท่านรู้จักกันดีนะคะ เราก็จะมารวมของดีของเด็ดของโอท็อปมากกว่า 50 รายการ จะมาอยู่ในงานนี้นะคะของจังหวัดนนทบุรี โซนสุดท้ายนะคะก็เป็นโซนที่เราเรียกว่าโซนสนุกหรรษานะคะ โซนนี้เราจะจัดกิจกรรมที่มีแต่ความบันเทิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรำวงย้อนยุคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบผ้าไทยนะคะ หรือว่าเป็นเวทีกลางนะคะ ซึ่งเวทีกลางเนี่ยเราจะมีศิลปินที่มีชื่อเสียงนะคะ ในหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ รวมถึงศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ประเพณีของไทยด้วย ไม่ว่าจะเป็นโขน ไม่ว่าจะเป็นลิเกต่างๆนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ เข้าร่วมชมงานนะคะ ใครไม่มาถือว่าพลาดนะคะ แล้วพบกันนะคะ
ค่ะก็ งานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยาสะพานมหาเจษฎาบดินทร์นะคะ ปี 2567 นี้ก็เป็นงานประจำปีต่อเนื่องของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งห่างหายมาอยู่ 2-3 ปีก็เพิ่งเริ่มปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศในเรื่องของกลิ่นอายวัฒนธรรมนะคะ รวมถึงในเรื่องของบรรยากาศธรรมชาติที่ อยู่ท่ามกลางใจเมืองนะคะ ซึ่งจะเดินทางจากกรุงเทพมหานครหรือทางจังหวัดปริมณฑลไม่ไกลเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะเดินทางได้สะดวกทั้งทางรถยนต์ทางเรือรวมถึงเรื่องของรถไฟฟ้านะคะ ซึ่งตรงนี้จังหวัดนนท์ก็มีเรื่องของจุดเชื่อมที่จะบริการรวมถึงการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นการร่วมมือของทางภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ภาคท้องถิ่นนะคะ ที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้สามารถที่จะช่วย ทางพี่น้องของคนในพื้นถิ่นของจังหวัดนนท์นะคะ ในการที่จะสร้างอาชีพในเรื่องของการสร้างรายได้ ซึ่งตรงนี้อย่างที่นำเรียนเบื้องต้นก็คือจะมีทั้งสถานีต่างๆ ทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของสินค้าพื้นถิ่น รวมถึงสินค้าเกษตร ซึ่งจังหวัดนนท์เองต้องบอกเลยนะคะว่ามีสินค้าที่โดดเด่น มีผลไม้ที่อร่อย แต่ส่วนใหญ่คือจะหมดอยู่ในพื้นที่ท่านสามารถที่จะมาหา แล้วก็มาเชิญชวนชิมในที่งานแห่งนี้ได้นะคะ เพราะอย่างที่ทราบคือทุเรียนอาจจะไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่มีมะม่วงยายก่ำซึ่งเป็นมะม่วงพื้นถิ่น แล้วก็จะมีเรื่องของกระท้อนบางกลาง ก็ตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือมีไม้ดอกไม้ประดับนะคะ มีไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็จะมีเรื่องของ พืชอาหารสวนครัวที่เรานำมาดัดแปลงในเรื่องของอาหารวัฒนธรรมก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วม แล้วก็มาชมมาชิมมาถ่ายรูป แล้วก็มาช่วยกันกับ คนในจังหวัดนนท์นะคะ ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปขอบคุณค่ะ
ภาพข่าว วจนะชัย วาจาพารวย รายงาน